เห็นไหม โอ๊ย โอ๊ย
มันไล่ใคร
ไล่ซะ ไล่ควาญตัวนั้น ไล่ตาพด ไล่ตาพด มาแล้ว ไล่ตาพด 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 โอ๊ย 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 ส่งลูกข่อยเฮ็ดจังได๋บัดนี้ มาส่งล่ะ คือบ่มาเอาส่ง เต้ยไปไส ยิงไป
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว ฉีดแล้ว โอ้ ยิงแล้วนะคะ ยิงแล้ว ยิงแล้ว
ไม่ เขายิงแล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ มันยาอะไร มันมั่วเลยทีนี้ โอ้ย ตาพดก็ดีๆ ไงแกเอ้ย ดีเนาะ ไปตาพด ตาพด ตาพด เอาตาคลิปด้วย ดีหน่อยไหม ยังเร็วเลย
เร็วมาก แต่ว่าอันนี้โดนยา โดนยาไปแล้ว ซึมแล้วนะคะ ยา
ถอย โดนยาไปแล้ว ถอย โดนยาไปแล้ว ถอย ถอย ลูกพี่ ถอย ถอย
ควาญเต้ยเอามา เอาส่งก่อน เมื่อกี้ไปทางโน้นไล่ตาพด มาทางนี้เต้ยเลยนะคะ วิ่งแบบวิ่งลงข้างทางเลย ตอนที่ควาญเต้ยวิ่ง วิ่งลงข้างทางแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอ เป็นช้างพลายตีเล็กนะคะแม่ พลายตีเล็กนะคะ ตอนนี้โดนยิงยาแล้วนะคะแม่
โอ้ย แต่เป็นของไอ้น้อยคนเอ้ย มาจะว่าคือเด้อ ไอ้นั่นจะปลอกคุยกูไม่ได้เอง โดยโน่นเฮ้ย
เออ ใช่ ใช่ครับ ดู ดูควาญเต้ย ดูควาญเต้ย ควาญเต้ย ดู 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 เต้ย ควาญเต้ยไปล่อนั่นน่ะ ล่อ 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 ล่อไม่ให้มาทางนี้ ควาญเต้ยไปล่อ โอ้ย เก๋ เก๋
กางเกงมึงจับ จับหลุดออกเด้
ควาญเต้ยไปล่อ ล่อ